ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีอยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอด ใครที่เข้ามาดูผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วกัน และแล้ววันนี้ก็มาถึงก็จะทำการไปตีมังกรนั่นเอง ตอนนี้ก็ Ender Pearl มีครบ แต่ยังไม่ได้ craft ไว้เลย นี่เลยของพร้อม craft ไงวะเนี่ย ต้อง craft เป็นแบบนี้กันได้ทั้งหมดกี่อัน10 อันพอดี ครบสักที เก็บไว้นี่เลย ก่อนที่เราจะเข้าไปในโลกมังกรเราต้องเตรียมของไปก่อนนะ สิ่งแรกที่เราจะเตรียมไปนั่นก็คือธนูนั่นเอง ธนูตัวนี้เลย และก็ดาบ pickaxe ก็เอาไปแล้วก็มีโล่ด้วย จะ craft อะไรเพิ่มอีกเนี่ย แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหินนั่นเอง เอาหินไปเยอะๆเลยสำหรับแบบไงไต่ไปยิง หัวใจมังกร อะไรที่ผมจะเอาไปอีก แอปเปิลเดี๋ยวต้องเอาไป craft เป็นแอปเปิล enchant ต้องหาทองมา craft เป็นแอปเปิล enchant กันนะ มา ได้แล้วนี่ไง3 ลูกทำไมได้น้อยจังเลยเนี่ย3 ลูกจะพอหรือเปล่าไม่รู้ เราต้องการเนื้ออีกไม่รู้เอาเนื้อไปแค่นี้พอหรือเปล่านะ เนื้อด้วยเนื้อไม่มี สงสัยต้องไปหาเพิ่ม อยู่นี่เลย เอาเป็นทองนี่ อยู่ไหนวะเนี่ย เนื้อแค่นี้ก็น่าจะพออยู่แหละ ไม่ต้องหาเยอะก็ได้ ก่อนเข้าไปก็ขอค้าเป็นขวดแก้วก่อนแล้วกัน เอาไว้ตักเป็นพิษของมังกรนั่นเอง เดี๋ยวเราต้องเรียบเรียงของแบบให้ถูกต้องก่อนนะ แบบนี้ แล้วก็ใส่โล่ ชุดเกราะผมถ้าเกิดว่าพังก็คือพังเลยต้องหาใหม่ เพราะว่าไม่มี unbreaking นะ เฮ้ยเดี๋ยว ลองเตียงนอนหน่อยไหม เตียงนอนเหรอ เอาไว้ก่อน เราจะไม่ใช้เตียงนอน เพราะว่าผมจะใช้ดาบนี่แหละตี แบบตีเรื่อยๆเลยนะแบบไม่ต้องใช้เตียงนอนก็ได้ นั่นไง ผมว่าแล้วเข้ามาก็เจอไอ้นี่เลย อุ๊ยอุ๊ยอะไร อะไร เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น เข้ามาตั้งนานก็ลืม เราลืมไม่ได้อันนี้ อุ๊ยประตูจะดับอ่ะเนี่ย ประตูไม่ดับใช่ไหมอ้าวเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยว ประตูดับไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวต้องขึ้นชั้นบนก่อน ลืมเอาดอกธนูมา โอ้โห เดี๋ยวนะ โอเค ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ดอกธนูมาเป็นที่เรียบร้อยละเสียดายเมื่อกี้ลืมเอาเข้ามา ดูดิ พอถือธนูแล้วยังไงไอตัวที่มันทำประตูดับเมื่อกี้ มันไม่ยอมมาให้เห็นเลยนะแต่พอตอนไม่มีดอกธนูมากันจังเลย ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ทางไปโลกมังกรฝั่งนี้เนี่ย ไม่ไกลเลยจริงๆ อันนี้พูดจริงๆ ทางนี้มันจะใกล้กว่า แบบไงไปหาปราสาทใน Nether น่ะ ทางไปโลกมังกรน่าจะใกล้กว่าแหละ ใกล้กว่า ปราสาท Nether ตั้ง 2,000 บล็อกเลย อันนี้แค่ยังไงติดลบ 180 ไม่น่าไกล ไม่ไกลเลยแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นยังไงโลกภายนอกก็น่าจะ 2,000 ถึง 3,000 บล็อกเลย ค่อนข้างที่จะไกลเลยแหละ มาถึงสักที วันที่เรารอคอย ไม่รู้ว่าโผล่ออกไปจะมืดหรือเปล่านะก็ขอไม่ให้มืดแล้วกัน โอเคตอนนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยมืดพอดีเลย แล้วทางลงอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยอันนี้คือไม่ใช่อะไรนะก็คือผมเอาไงดินใน Nether มาจุดไฟให้มันสว่างนั่นเอง นี่เลยทางลง อุตส่าห์ทำไว้แบบไงอย่างดีเลยแหละ ไปลงไป ต้องกินอาหารกัน ไม่รู้ว่าผมจะตายสักกี่รอบนะ ยังไม่ได้เตียงนอนมาด้วย เฮ้ยต้องมีเตียงนอนด้วยนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวไอตัวนี้ เฮ้ยตีไม่โดนมะ ตีไม่โดนอะไรเนี่ยตัวเล็กๆแค่นี้ตีไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยวลาวา ทำไมลาวาทะลุอ่ะเนี่ย ไป ได้เวลา มันต้องวางจากฝั่งไหนวะเนี่ย แบบนี้ใช่ไหม น่าจะแบบนี้แหละขอให้ประตูติดแล้วกัน3 2 1เดี๋ยวนะ ครับมาแบบไงพอดีเป๊ะเลยนะตั้ง12อันเฮ้ยพอดีเลย3 2 1ไป <laughs> อยากจะเอาเตียงนอนมาวางไว้อยู่นะเนี่ย แบบไงตายปุ๊บก็คือเกิดตรงนี้เลย น่าเสียดายไม่ได้เอาเตียงนอนมาด้วย ก่อนที่เราจะลงไปก็ต้องเตรียมของให้พร้อมก่อนไปไงวางของให้แบบดีๆเลยแหละ Apple Enchant วางไว้นี่ น่าจะแค่นี้แหละแล้วก็ ขวดเอาไว้ตรงนี้นะขวดแก้วโอเคได้เวลาลงไปเลย เอา เฮ้ยเดี๋ยว ติดอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ ทำไมเกมเด้งเฮ้ยเดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวผมเข้าเกมใหม่แป๊บหนึ่ง จะได้เข้าอยู่แล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เข้ามาเรียบร้อยแล้ว อยู่ดีเกมเด้งเฉยเลย ของหายปะเนี่ย โอเคของไม่หาย มันมีโอกาสที่ของจะหายนะเพราะว่าเกมเด้งแบบนี้ ไป เข้าไปแล้ว อยู่ตรงไหนอยู่ฝั่งโน้นเลย เดี๋ยวต้องวางแบบนี้ไปก่อน ต้องระวัง Enderman ตอนนี้ชุดเกราะผมก็ถือว่าแบบเป็นอะไรที่ กันแรงกระแทกได้ดีเลยแหละ ผมไม่ได้จะตายเพราะ damage มังกรหรอกผมจะตายเพราะพิษมังกรนี่แหละ ไปแล้วหนึ่ง ไปสองไม่โดน เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็ถือว่ามันตีเราไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่นะ ไม่โดน โดนไหมเฮ้ยโดนไหมนั่น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคน่าจะโดนแล้วแหละ ตรงนี้ด้วย โดนไหมเอ้ยเอ้ย โดนไหมนั่นไม่โดนซะด้วยโอ้โห โดนไหม ไม่โดนสักทีเฮ้ยโดนอยู่นะ หรือเปล่า โอเคน่าจะโดนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตักมาแล้วกันอุ้ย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  ไม่ธรรมดาจริงๆ ใจเย็นไว้นะ Enderman ต้องใจเย็นๆกับเราซะด้วย เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย บอกแล้วจะตายเพราะพิษมังกรนี่แหละ ต้องหาทางขึ้นดีๆ เอาบล็อกมาแบบน้อยซะด้วยนะ มาได้แล้ว อุ้ย ชุดเกราะจะพังไว้เนี่ย ไม่น่าพังไว้เท่าไหร่นะ ถ้าเราเอาเตียงนอนมาด้วยจะเป็นอะไรที่ดีนะ ตรงไหนอีกตรงนี้ตรงนี้ก็สูงนะเนี่ย สูงไม่ใช่เล่นเลย ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอก ทำได้หมด แต่ต้องระวังพิษมังกรด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย คงต้องใช้เวลานานพอสมควรแหละในการฆ่ามังกร ไม่ได้นานเพราะอะไรนานเพราะยิงหัวใจมังกรนี่แหละ อุ้ย หลอดเลือดไปแล้วหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ใช่เรายิงไปแล้วเหรอทำไมไม่เป็นไรเลยเนี่ย ยิงยากนะเนี่ยอย่าว่ายิงไม่ยาก โอ้โหไม่โดน ไม่โดนจริงๆอ่ะ สงสัยคงต้องไต่ขึ้นแล้วแหละ ต้องอยู่แบบนี้นะ คืออาหารลดแล้วอาหารลดแล้ว ไม่รู้ว่าผมจะตายหรือเปล่านะ ต้องค่อยๆขึ้นต้องค่อยๆขึ้น ใจเย็นใจเย็น มาใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย อย่าได้เข้ามาใกล้เชียว เอาไม่โดน แค่นี้ก็ยิงไม่โดนโอเคโดนแล้ว เหลือหัวใจเพียงแค่สองเดียว ไม่ใช่หนึ่งเดียวสิอุ้ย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  เกือบไปแล้ว อะไรของมันเนี่ยมันจะมาตีเราทำไมเอ้ย นี่ เดี๋ยวรู้กันเลย เดี๋ยวรู้กันเอา มาดิมาดิมาดิ มังกรเหรอ อุ้ย damage แรงไงเนี่ย อุ้ย บอกแล้วมังกรมันไม่ได้โหดอะไร เราโหดกว่า โหดกว่ามังกรก็ Enderman นี่แหละ อะไรของมันวะเนี่ยโอ้โห ลุมอยู่ได้ ถ้าเกิดว่าฆ่ามังกรได้เดี๋ยวรู้เลยได้จับทำฟาร์มเลย คงต้องไต่ขึ้นฝั่งนี้ละ เฮ้ย อะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เราต้องหาซอกเหลี่ยมๆแบบนี้นะถึงเราจะแบบไง เราจะไม่โดนตีตกอ่ะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว สูงปะเนี่ยน่าจะสูงอยู่แหละ สูงแน่นอนอีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียว เรียบร้อยเอาตีไม่โดนซะแล้ว เหลือตรงไหนอีกทีนี้ตรงนี้ตอนนี้ผมโดนตีตกไปประมาณ 3-4 รอบแล้วนะเนี่ย ยังทำอะไรไม่ได้เลย มาเราต้องทำให้ได้ ถ้าได้เดี๋ยวรู้กันเลยผมตกนี้ 3-4 รอบแล้วนะเนี่ยยังไม่ได้สักที มาเดี๋ยวรู้กันเลย นี่รู้เรื่อง สุดยอด ต้องตักเอาพิษมังกรไปด้วยนะตักมา อ้าวพอดีไหมไม่พอดีมา สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือดักรอคือรออย่างเดียวเลย มา คือไม่ต้องทำอะไรมากแล้วทีนี้ กินอาหารรอเลยก็ได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันเสียงดังหน่อยนะทุกคน แบบเราไม่ต้องทำอะไรมากเลย เอาโอเคได้แล้ว ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะผมยังไม่รู้เลย มา ตอนนี้ก็ใกล้ตายแล้วด้วยดูดิ อะไรฮะอะไรอะไรมีปัญหาหรือไง อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยมีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไร อุ้ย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 จะตายจะตาย โดนพิษมังกรโดนพิษมังกรเกือบตาย แต่ก็ไม่ตายอยู่ดีหรอกเพราะว่าเรามันเทพเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วต้องตีต้องตีต้องตี ใกล้ตายแล้วทุกคนใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว แม่ เกาะก็ ถือว่าไม่เป็นไรนะ ถ้าเราโชคดีพออันนี้คือผมโชคดีนะเราเจอแบบไงหัวใจมังกรที่มันอยู่ต่ำเกินไปนะแบบมันต่ำมาก ปกติเราจะเจอแบบมีแต่สูงๆอ่ะอันนี้ถือว่าเราโชคดีนะ บางทีเราเจอแบบสูงๆเราต้องเสียเวลาขุดขึ้นไปไงต่อบล็อกขึ้นไป มาผมว่าจบแน่นอนรอบนี้ จบแน่นอนจบแน่นอน เรียบร้อยครับทุกคนเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนพิษมังกร ฮ่าต้องแคปไว้ก่อน นี่ จบได้สวย เราต้องเก็บเลเวล ได้แล้วทุกคนตอนนี้เราเลเวล72 74ชุดเกราะเราเต็มแล้วตอนนี้ นี่ซ่อม pickaxe เลย แม่ สิ่งที่เราจะต้องเอาไปด้วยนั่นก็คือ นี่เลยเอาไปนี่แล้วต้องเอาท็อตไปด้วยนะกดท็อตก่อน และนี่ก็คือวิธีเอาไข่มังกร แบบนี้นี่เอง เอาไม่ถูกนี่หว่า ต้องแบบนี้นะทุกคน ต้องเจาะแบบนี้ก่อน แล้วก็แบบนี้ นี่เลย เราได้มาแล้ว โอเคก็สำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ไว้ต่อ part ต่อไป เดี๋ยว part ต่อไปผมมาเล่นต่อก็ไปรอติดตามผมแล้วกัน ไป ได้เวลากลับบ้าน ไปละ